สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวอย่างละเอียดของปืนกลประเทศไทย สองพันยี่สิบหก ทั้งด้านรูปลักษณ์ภายนอกประสิทธิภาพคุณลักษณะด้านความปลอดภัยจุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ราคาและบทสรุปโดยขอแจ้งว่าข้อมูลบางส่วนอาจมาจากคำกล่าวอ้าง ต้นแบบหรือการคาดการณ์ทั่วไปดังนั้นบางส่วนอาจเป็นการประมาณการหรือยังไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการ ในด้านรูปลักษณ์ภายนอกปืนกลรุ่นนี้มีตัวถังที่แข็งแรงตามมาตรฐานทางทหาร ออกแบบมาให้ทนต่อสภาพภูมิอากาศเขตร้อนของภูมิภาค ตัววัสดุผสมระหว่างโลหะกันการกัดกร่อนและพอลิเมอร์เพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความทนทานไว้ ด้านนอกมีพานท้ายพับหรือปรับความยาวได้ รางปีกกระตินนีด้านบนและด้านข้างสำหรับติดอุปกรณ์เสริม กล้องเล็ง จุดยึดใบพอดด้านหน้าและอุปกรณ์ปิดปลายลำกล้อง เช่นลดแสงแฟลชหรือตัวลดแรงสะบัด เพื่อช่วยลดแสงปะทุและการยกของลำกล้อง ในส่วนระบบภายในช่องบรรจุและบล็อกโบลต์ผ่านการเคลือบเพื่อทนต่อความชื้นและสภาพแวดล้อมชื้นสูง การกระจายความร้อนจัดการด้วยปลอกป้องกันที่มีช่องระบายหรือครีบระบายความร้อนเพื่อลดการร้อนเกินขณะยิงต่อเนื่อง และกลไกป้อนกระสุนออกแบบมาเป็นแบบป้อนสายเข็มหรือเข็มขัด พร้อมความสามารถเปลี่ยนลำกล้องได้เร็วเมื่อร้อนจัด ด้านสมรรถนะปืนกลปี สองพันยี่สิบหก นี้ให้การยิงต่อเนื่องอัตราเร็วสูง อาจอยู่ในช่วงประมาณ หกร้อยถึงเก้าร้อย นัดต่อนาทีขึ้นกับรุ่น โดยระยะมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับการกดดันเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน เมตร สำหรับการยิงกดดัน และความแม่นยำสำหรับการเล็งเชิงจู่โจมอาจถึงราว หกร้อย เมตร ความเร็วกระสุนขึ้นกับขนาดกระสุนแต่ถูกออกแบบมาให้แข่งขันได้กับปืนกลทั่วไปสมัยใหม่ จุดเน้นคือความน่าเชื่อถือผ่านการทดสอบสภาพเปียก โคลนร้อนชื้นเพื่อให้แน่ใจว่าการป้อนการทำงานและการสลายความร้อนยังคงทำงานได้แม้ในสภาวะแวดล้อมเลวร้าย ส่วนคุณลักษณะด้านความปลอดภัยรวมถึงตัวเลือกเซฟแบบใช้งานสะดวกทั้งซ้ายและขวาที่ล็อกกลไกการยิงอย่างแน่นหนา ตัวบ่งชี้ห้องกระสุนที่มองเห็นได้เพื่อให้ผู้ใช้งานรู้ว่ามีลูกกระสุนอยู่ในห้องหรือไม่ กลไกจับนิ้วไกที่ป้องกันการกดโดยไม่ได้ตั้งใจ พร้อมการ์ดป้องกันนิ้วไกการออกแบบป้องกันการติดของกลไกป้อน กระบอกกันความร้อนและที่จับเพื่อป้องกันการสัมผัสทำให้ถูกไฟลวก รวมถึงการออกแบบเพื่อลดความเสี่ยงการจุดระเบิดจากความร้อน cook-off ในกรณีที่ลำกล้องร้อนจัดนอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติที่เอื้อต่อการบำรุงรักษาอย่างปลอดภัย เช่นการถอดประกอบแบบไม่ต้องใช้เครื่องมือสำหรับการเปลี่ยนลำกล้องหรือบล็อกโบลต์เพื่อลดความเสี่ยงระหว่างการซ่อมภาคสนาม จุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้คือการออกแบบที่ตอบโจทย์ความต้องการทางปฏิบัติการของไทยโดยเฉพาะ ปรับจูนมาให้เหมาะกับสภาพอากาศเขตร้อน ทนการกัดกร่อนดูแลรักษาง่าย และมีความเข้ากันได้กับระบบยุทธภัณฑ์และกระสุนที่ใช้อยู่เพื่อลดภาระด้านโลจิสติกส์ ตัวปืนมีน้ำหนักเบากว่าปืนกลหนักรุ่นเก่า ดีไซน์แบบ modular สามารถใช้งานได้หลายบทบาท ติดตั้งบนยานพาหนะเฮลิคอปเตอร์จุดตั้งคงที่ และรองรับอุปกรณ์เสริมสมัยใหม่ รางออปติกกล้องกลางคืนตัวลดเสียง อาจมีรุ่นย่อยที่เปลี่ยนลำกล้องหรือขนาดกระสุนได้ด้วย เรื่องราคานั้นยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการเผยแพร่ แต่คาดว่าในการจัดซื้อของกองทัพจะอยู่ในช่วงเดียวกับปืนกลทั่วไปร่วมสมัยที่มีสมรรถนะเทียบเคียงกัน น่าจะอยู่ในระดับหมื่นไปจนถึงหลักหลายหมื่นดอลลาร์สหรัฐต่อหน่วย หรือเทียบเท่าในสกุลเงินท้องถิ่น ขึ้นกับรุ่นอุปกรณ์เสริมและการผลิตภายในประเทศหรือการนำเข้า รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ลำกล้องสำรองและออปติกที่จะเพิ่มเข้ามาด้วย สรุปคือปืนกลปี สองพันยี่สิบหก ของไทยดูจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนายุทโธปกรณ์ภายในประเทศหรือที่ออกแบบให้ตอบโจทย์ภูมิภาค โดยผสานความทนทานสมรรถนะและความยืดหยุ่นเพื่อการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถึงอย่างนั้นประสิทธิผลจริงจะขึ้นกับการลงมือผลิตจริง ว่าการจัดการเรื่องการระบายความร้อน ความน่าเชื่อถือขณะใช้งานจริง และระบบโลจิสติก กระสุนชิ้นส่วนสำรอง จะทำได้ดีเพียงใดหากทำได้ตามที่อ้างก็จะเป็นการเสริมกำลังยิงกดดันให้กับกองกำลังไทยได้อย่างมีนัยสำคัญ และอาจดึงดูดความสนใจจากการส่งออกได้เช่นกัน